ดีค่ะ อันนี้ผักชยานะคะ ทุกคนจ๋า ผักชยา แล้วก็มะเขือ มะเขือขาว เอ้ย มะเขือขาว มะเขือลาย นะคะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ ทุกคน นี่ติ๋มถ่ายนอกถนนนะคะ ทุกคนจ๋า ค่ะ นี่ค่ะ ติ๋มก็ไม่รู้ว่าพ่อเขา เอาไม้ปัก เพราะอะไรเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปถาม แม่ๆในสวนเนาะค่ะเนาะ ติ๋มเห็นติ๋มก็เลย จะไปถามพ่อหรือถามแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนจ้ะ มีครบเลยจ้ะทุกคน ค่ะ ผักชยา ค่ะ นี่ด้านในนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาเข้าไปด้านในเนาะค่ะเนาะ ติ๋มขับรถผ่านนะคะ ทุกคนจ๋า ติ๋มก็เลยเห็นอุ้ย เนี่ยค่ะทางเข้านะคะ หนูขออนุญาตแม่แล้วนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ เดี๋ยวติ๋มพาเข้าไปด้านในนะคะมะละกอเนาะ
ทำให้ลูกดก
ทำให้ลูกดกคือ
เอาไม้เสียบให้บาดเจ็บ มันจะทำลูกขึ้นมา
อ๋อเหรอคะดู
ครับผม
ดูดูแตกแล้วก็ต้นไม่สูงเลยนะคะทุกคน
ไม่สูงครับไม่สูง
นะคะความรู้นะคะ
เสียบทุกต้นครับผม เอาไม้เสียบ บางคนเอาตะปูเสียบแต่ผมเอาไม้เสียบดีกว่า
อืม อันนี้คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทุกคนจ๋า
ครับ ครับเห็นไหมต้นเล็กๆยังมีมีเลย
ใช่ใช่
เออ
นี่ค่ะเพราะว่าติ๋มก็ออกจากวัดมาเนาะค่ะเนาะขับรถผ่านไปแล้วแหละ
ครับ เออ
มองเห็นอุ๊ยตะลึง มีครบเลยจ้ะทุกคนจ๋า
<laughs> จ้ะพริกก็เต็มเพียบเลยดู
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไปตลาดเลยจ้ะ
ไม่ฮะไม่ฮะ
ไม่ต้องไปตลาดแล้วก็ความสุขทุกคนจ๋าติ๋มเห็นพริกดกมาก นี่ค่ะ มีทุกอย่างจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวช่วยแม่ถอนถอนต้นหญ้าก่อน อุ้ยเดี๋ยวก่อน นะคะ นี่ค่ะ ดูทุกคนจ๋า ดูพริกทุกคน ทุกคนจ๋า หนูจะขอขอซื้อพริกกลับบ้านหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> สักสิบบาท <laughs> หนูแม่ทำโอ้โห ค่ะ เดี๋ยวเก็บให้หนูสักสิบบาท เพราะว่าเอาไปมันกินคนเดียวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันก็เน่า
ชอบกินไร้สารเนาะ
ชอบชอบชอบไร้สารนี่คือชอบมากเลยค่ะแม่จ๋า อันนี้จะปลูกอะไรคะจะหว่านอะไรคะ
อ๋อปลูกไปแล้วค่ะปลูกหอมแดง
อ๋อนี่ค่ะ
หัวหอม
อืมเนี่ยค่ะทุกคนจ๋าติ๋มติ๋มเห็นนะติ๋มทึ่งเลยอ่ะขับรถผ่านไปแล้วนะ
เอาไปถ่ายทางนู้นเลยลูก
<laughs> เนี่ยค่ะ ชอบค่ะชอบมากๆเลย
สารค่ะผักปลอดสาร
แล้วแล้วนี่แม่ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรอะทางเหนือ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อมะแข้งขมเหมือนทางอีสานเลยหนูก็เป็นคนอีสานแหละแต่หนูมาอยู่เหนือจ้ะ
มาแหวงมาแหวง
มาแหวงอ๋อ โอ้ยบางครั้งหนูยังลืมเลยนะหนูพูดมาอยู่เหนือก็พูดพูดแต่เหนือเนาะ
อืม
แต่อีสานก็ไม่ลืมหรอกค่ะแต่จะจำชื่อผักไม่ค่อยได้
อ๋อ พี่คนในเนี้ยที่มามาทำกับแม่เนี่ย
อืม
อันนี้คือผักขมค่ะลูก
ค่ะ
ขม คนในนี้ก็คนบุรีรัมย์
อ
ออืกออกจากตรงนี้มาช่วย
ม
มาทำกับแม่ เพราะว่าสวนนี้เขา พอดีว่าเจ้าของสวนเขา อยู่ที่แพร่
อืม
แล้วแม่ก็ขอเขาทำ
อืม โอ๊ยตรงนี้มันไม่ถึงงานนี่แม่
ไม่ถึงงานค่ะ
<laughs> หนูเห็นแล้วหนูอึ้งเลยอ่ะ
เพราะว่าทำทำไปน้อยๆโอ้ยช่วงก่อนหนูจะเห็นแล้วหนูจะอึ้งกว่านี้เพราะว่ามะกอลูกแค่นี้นี่
อะไรคะ
แม่ปลูกมะกอ
อ๋อมะละ
เออไม่ใช่มะกอฟักทอง
อ๋อฟักทองอืม
ฟักทองลูกใหญ่มาก
อุ้ยแม่ หนูอุ้ยใจหนูเต้นตุ๊บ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 เลยนะหนูชอบแบบนี้จริงๆหนูชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ มันมีความสุขหนูว่านะถึงว่ามันร้อนก็จริงแต่เราเห็นผลผลิตละแม่
มาแล้ว ใช่ แต่มาเจอจีอี้มากับม้วนม้วน
ใช่จ้ะ
สนุกสนาน
เวลาเราเหนื่อยเราก็พัก
จ้ะ
เวลาเราเราเราโอ้เราเออเรายังทนได้ยังมีกำลังที่จะทำตรงนี้เราก็ทำไปนะแม่เนาะ
จ้ะ
ดูค่ะทุกคนจ๋า ติ๋มอึ้งมากๆเลยทุกคน มัวแต่ฝอย กล้อง <laughs> ไม่หมุนกล้อง <laughs> อู้หนูอึ้งมาพริกไอ้พริกนี่แหละค่ะ มาละขี้นุกก็เยอะๆนะคะทุกคนจ๋า
ถ้าเจอสวนเขาแล้วนะป้าเนาะบ้านเนาะ อึ้งกว่านี้เห็น
อู้อึ้งเลยแม่
ที่บ้านแม่ต้นใหญ่กว่านี้
มะละกอเหรอคะ
ไม่พริก
พริก อู้ แสดงว่ามือเย็นมากๆเลยค่ะ
พริกนี่ปลูกง่ายเนาะ
ของหนูปีนี้นะ ไอตัวขาวๆอ่ะ
เพี้ย
ค่ะแล้วก็ใบจะหยิกไปหมดเลยแม่หนูก็ชอบปลูกอยู่นะ แต่เนื้อที่หนูไม่เยอะเนาะ เนี่ยค่ะ
บ้านแม่ที่บ้านแม่อยู่ก็เนื้อที่น้อย
ทุกคนจ๋า อึ้งกับติมไหม นี่ค่ะต้นมะละกอนะคะ อันนี้ นะคะทุกคน ติมตื่นเต้นหัน หมุนมือเร็วไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋า นะคะทุกคนจ๋า นะคะมีว่านมีขิงมี กระชาย มีขมิ้นนะคะทุกคน มีตะไคร้ โอ้ มีครบจ้ะทุกคนจ๋าไม่ต้องไปตลาดเลย ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ทุกคน พ่อบอกว่าถ้าอยากจะให้ลูกดกให้เอาไม้เสียบต้นมะละกอนะคะทุกคนจ๋าใครเอาไปทำตามก็ได้นะคะ พ่อบอกว่าจะได้กินตลอดเลย นะคะ อันนี้ตอนน้อยนาหรือว่าบักเขียบนะจ๊ะนะ โอ้ทุกคน ค่ะ ดอกแค ต้นดอกแค นะคะปลูกหอมปลูกผัก กาด นะคะ ทุกคนจ้า นะคะ เนี่ย เขือยาวมะเขือ ขาวมะเขือ โอ้
ตัวเออเก็บ
นะคะ มีผักขมมีอะไรเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะแม่เขาเก็บพริกให้ติ๋มเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ขอบคุณแม่ขอบคุณเจ้าของที่ให้ติ๋มถ่ายทำนะคะ เนี่ยค่ะ มี มีหอมมี อ่าหลอกเค อู้ทุกคนจ๋า ไม่ต้องซื้อเอ้ยไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องซื้อไป <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ค่ะมะเขือยาวจ้ะ มะเขือยาวมะเขือขาว นี่ค่ะ นี่ค่ะมะ มะเขือขาวนี่ค่ะเขือเปราะ แม่บอก น้องก็เรียกแต่มะเขือขาวนี่ค่ะใบผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคนจ๋า ผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคนจ๋านี่พริก มีสีขาวสีอย่างเงี้ยค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้า สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ผักชีลาวต้นหอม อุ้ยทุกคน อ่าผักกาดโอ้โอ้โอ้จิ๋มก็มือสั่น ตื่นเต้นอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะทุกคนจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ นี่ค่ะ พริกนะคะอันนี้เป็นเอ่อมะละกอต้น ตัวผู้นะคะเนาะจะเป็นลักษณะดอกอย่างนี้จ้ะทุกคนจ้ะ แต่หลายๆท่านก็คงรู้นะคะเนาะ ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะทุกคนจ้ะ อุ้ย ขอบคุณเจ้าของที่เหมือนแม่บอกจริงๆเนาะค่ะเนาะ นะคะ คนจ้ะ ดูมะละกอต้นนี้ทุกคน ทุกคนเฮ้ย มีค่ะตะไคร้แม่บอกมีครบหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะทุกคนจ๋า อันนี้ของดีมาแอบอยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้คือ อะไรนะ ขมๆอ่ะ แม่จ๋า อะไรนะที่มันขมๆเนี่ยแม่ หนูลืมชื่อขอบคุณค่ะ หนูก็พอจะตื่นเต้น มีฟ้าทลายโจรด้วยนะคะเนาะ ดูค่ะทุกคนจ๋า ดูถั่ว ไม่ต้องปลูกเยอะจ้ะทุกคนจ๋าปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ ให้เก็บกินนี้เป็นถั่วพู ทุกคน ทุกคนจ๋าตื่นเต้นกับติ๋มไหมเนี่ย ติ๋มอึ้งทั้งทั้งอึ้งทั้งทึ่งเลยอะ่ะ ดูทุกคน นะคะ มะเขือเปราะ นี่ค่ะ ทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋า โอ้ยติ๋มเห็นแล้วติ๋มมีความสุขมากๆเลยทุกคนดู มะละกอต้นนี้สิคะ สูงเท่ากับติ๋มลูกดูลูก สุดยอดเลย
มาลากขึ้นเนาะ ได้ออกมาก็ขึ้นได้ออกมาก็ขึ้นไม่ต้องห่วง พี่ทีมก็ฮะนะต้นไงเหรอ ไปหาเลย
ค่ะ หนูเห็นเมื่อกี้หนูเดินผ่านต้นอะไรนะ แตงกำลังออกดอกเลยอะ่ะ ค่ะ ความสุขนะคะเนาะ โอ้ อันนี้คือ อะไรนะ เอ่อ บวบเหลี่ยม โอ้ย กว่าจะนึกได้ นะคะ
มันน้อยข้องมันน้อย
มันน้อยของ บวบเหลี่ยมภาษากลาง
เหนือมันน้อย
นั่นแหละหนูหนูถึงหนูถึงสับสนนะแม่หนูสับสนตัวเองนะโอ้จะเอาภาษาอะไรเนาะแต่บางครั้งเนาะคนฟังอ่ะ เอ้าไอ้นี่มันจะพูดภาษาอะไรดีมันจะบอก <laughs> บางครั้งนึกเห็นนะ รู้แต่นึกชื่อไม่ออกก็มีอ่ะแม่
แต่ได้ แล้วมันก็ซุกแค่ตรงก็ได้กิน
เอาถอนทำไมนะแม่
อ๋อถอนเพราะว่ามันอ๋อเอาออกจากพริกลูก
อ๋อ มันเยอะ
เดี๋ยวเราก็เก็บเม็ดเจนว่าก็ขึ้นมาใหม่
สองแม่แม่ช่วยกันทำสวน น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากๆเลย โอเคเนาะค่ะเนาะติ๋มขอจบคลิปดีกว่า กับต้นพริกดกๆเนี่ยนะอ่ะ โอเคนะคะ ติ๋มก็ขอฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ให้สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆ ดูทุกคนจ๋า มะละกอนะคะ หน้าบ้านจ้ะ มีสองต้นมีดอกไม้หน้าบ้านนะคะ